สวัสดีครับ มีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเขามีร่างกายที่ผอมจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะบางทีเนี่ยก็จะเป็นเด็กนะฮะ เด็กจะผอมจนเกินไป วัยรุ่นเนี่ยผอมนะฮะ หรือว่าคนที่อายุเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำยังไงก็น้ำหนักไม่ขึ้นสักทีผอมนะฮะ ก็กังวลนะครับ อันนี้ บางคนที่เจ้าเนื้ออยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องฟังคลิปนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีกันนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ วิธีนี้คือเป็นวิธีในการเพิ่มน้ำหนักส่วนตัวนะครับ ก็ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือว่าขั้นแรกเราผอมแบบปกติหรือผิดปกตินะครับ การผอมแบบผิดปกติเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นมะเร็ง ถ้าท่านเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ถ้าท่านมีโรคอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังพวกนี้ก็จะคือเป็นการ ผิดปกติทางร่างกายที่จะต้องรักษานะครับ จะต้องรักษาจะต้องทำควบคู่ไปกับการกระทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้รักษาหรือท่านสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ย เช่นน้ำหนักมันลงเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ท่านควรจะไปตรวจรักษานะครับ แต่ถ้าท่านผอมของท่านมานานแล้วไม่มีอาการอะไรผิดปกตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนผอมธรรมดานะครับ ส่วนถ้าท่านที่มีโรคของไทรอยด์ซึ่งเราเจอกันเยอะนะครับ ก็คือจะมีอาการไทรอยด์เป็นพิษคือยังไงบ้างนะฮะ มีมือสั่นใจสั่นเหงื่อออกตามมือนะครับ หรือบางคน น้ำหนักมันลดทั้งที่กินเข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับ เหงื่อออกง่ายรู้สึกขี้ร้อนนะครับหงุดหงิดง่ายอย่างเงี้ยหรือประจำเดือนมาผิดปกติเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปตรวจนะครับ เพราะว่าการบอกแค่อาการอย่างเดียวมันบอกไม่ได้นะครับ เราก็จะต้อง ถ้าตรวจเจอแล้วต้องรักษาด้วยนะครับถึงจะดีขึ้น เราผ่านเรื่องของการที่ผอมผิดปกติไปแล้วกัน ทีนี้มาถึงการเพิ่มน้ำหนัก หลายคนเนี่ยก็จะคิดถึงว่าการเพิ่มน้ำหนักเราจะต้องกินเข้าไปเยอะๆ กินไขมันกินอาหารกินอะไรกินแหลกเลยนะครับเพิ่มน้ำหนักด้วยวิธีนี้ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูกต้องซะทีเดียวนะครับ ทำไมถึงไม่ถูกต้องนะคนที่เขาผอมมากๆเนี่ยไม่ได้หมายความนะครับว่าเขาจะไม่มีโรคอะไรอย่างอื่นในอนาคต คนผอมก็เป็นโรคหัวใจได้ คนผอมก็เป็นลิ่มเลือดอุดตันตามที่ต่างๆได้ คนผอมก็มีไขมันในเลือดสูง ไขมันพอกตับได้ ถ้าท่านกินไม่บรรยาบรรยังกินตามใจปากกินเพื่อให้แคลอรี่มันสูงๆเพิ่มน้ำหนัก กินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเยอะๆ กินไขมันเยอะๆ อย่างเงี้ย ท่านก็อาจจะเป็นโรคดังกล่าวที่ผมว่าไปก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงแบบนี้นะ ต่อมาแล้วทำยังไงล่ะที่จะเพิ่มน้ำหนักเข้าเรื่องกันสักที เราจะต้องเพิ่ม มวลกล้ามเนื้อครับ ได้ยินไม่ผิดครับ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อไม่ใช่เพิ่มไขมันนะครับ ไขมันคือน้ำหนักซึ่ง ทำให้สุขภาพท่านไม่ดี แต่กล้ามเนื้อนี่แหละครับทำให้สุขภาพของท่านดีนะครับ เรียกว่า healthy weight ของเรานั่นเองนะครับหรือต้องการที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยมีสุขภาพที่แข็งแรงตามไปด้วย นะครับ ถามว่าทำยังไงถึงจะเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะครับ คนผอมบางคนเนี่ยจะเคยเห็นไหมครับว่าเขาไปยิมยกน้ำหนักก็ยังผอมอยู่ดีนะฮะ ก็ยังกล้ามเนื้อไม่ค่อยขึ้น อันนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เหมือนกันนะฮะ วิธีที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเพิ่มขึ้นได้นะครับ ข้อแรกก็คือมันจะต้องประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ อย่างแรกการออกกำลังกายให้ถูกวิธี อย่างที่ 2 คือการกินโปรตีนให้เพียงพอ อย่างที่ 3 คือการพักผ่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อมันสร้างกลับขึ้นมาได้นะครับ 3 อย่างนี้สำคัญที่สุด ถ้าท่านไม่ครบ 3 อย่างนี้ยังไงน้ำหนักท่านก็ไม่ขึ้นนะครับ ถามว่ายังไงคือน้ำหนักไม่ขึ้น บางคนอาจจะยกเวททุกวันนะฮะ แล้วก็กล้ามไม่ขึ้น แต่คือท่านทำอะไรครับ กินกาแฟแล้วก็ไม่ค่อยนอน นอนดูซีรีส์แล้วก็นอนชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงตื่น แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันอย่างเงี้ยไม่มีทางน้ำหนักขึ้นแน่นอน เผลอๆท่านอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำไปนะครับ แต่นี้ไม่นับในคนที่เขาเป็นคนเจ้าเนื้อแล้วก็อ้วนอยู่แล้วนะครับ ถ้าทำแบบนี้เขาจะยิ่งอ้วนแต่ท่านอาจจะยิ่งผอมนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ก็เวลาการออกกำลังกายเนี่ยครับ ก็แนะนำว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ compound movement คือการใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกันในการออกกำลังกายครั้งหนึ่งนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นการทำ squat นะครับ เช่นการทำ ดึงข้อทำ bench press นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกัน อย่าไปเน้นกล้ามเนื้อส่วนเดียวเป็นอันขาด มิฉะนั้นท่านจะพบกับความผิดหวังว่าท่านออกกำลังกายยังไง แล้วทำไมกล้ามไม่ขึ้น แล้วทำไมท่านถึงน้ำหนักไม่ขึ้น การออกกำลังกายแบบไหนซึ่งทำแล้วมันไม่ถูก กับการเพิ่มน้ำหนัก คุณผู้ชายไปถึงยิมใหม่ๆ ไม่เคยเล่นทำอะไรครับ bicep curl นะครับ ถือน้ำหนักแล้วยกขึ้นยกลงอย่างนี้ครับ ยกสองข้างถูกไหมครับ บางคนไปถึงไปทำ bench press นอนลงไปแล้วก็ดันดันนะครับ ดันอย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรอย่างอื่นนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ไปตามฟิตเนสก็คงจะไปวิ่งไปเดินใช่ไหมฮะเป็นหลักไปเล่นพิลาทิสไปโยคะอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็อาจจะน้ำหนักก็อาจจะไม่เพิ่มนะครับ แต่ว่ามันจะต้องเล่นที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อยิ่งมัดใหญ่เนี่ยจะยิ่งทำให้เรามี สิ่งที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้ง่าย มัดไหนที่ใหญ่ ก็คือกล้ามเนื้อหลังของเรานี่แหละครับ กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขาเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อซึ่งทำให้มันแข็งแรงได้ยากหน่อย แล้วเวลามันแข็งแรงเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือมันเพิ่มน้ำหนักให้เราได้ง่ายขึ้นเนื่องจากมันใหญ่ถูกไหมฮะถ้าเราไปเล่นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเช่นว่าเราเล่นกล้ามเนื้อแขนตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ยกขึ้นยกลงแขนตรงนี้มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอกครับนะฮะมันหนักสู้กล้ามเนื้อหลังเราไม่ได้กล้ามเนื้อขาเราก็ใหญ่กว่าอีกตั้งเยอะนะฮะเราก็ต้องไปเล่นกล้ามเนื้อพวกนั้นนะครับแล้วการที่เราเล่นกล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกันเนี่ยหนึ่งมันประหยัดเวลาอันที่2นะครับมันจะเสริมสร้างแกนกลางลำตัวเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆมันมักจะอยู่ในแกนกลางลำตัวทำให้ท่านมีบุคลิกที่ดูมีสง่าราศี smart นะครับแล้วก็แข็งแรงเวลาที่ท่านเดินอะไรเงี้ยท่านจะดูมีความมั่นคงสูงนะครับมันช่วยเรื่องบุคลิกภาพช่วยเรื่องสุขภาพช่วยเรื่องท่าทางของท่านแล้วมันยังช่วยเพิ่มน้ำหนักให้ท่านได้อีกต่างหากนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะฮะ ก็ออกกำลังกายพวกนี้นะครับที่สำคัญคือจะต้องเน้น weight training Weight training ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบไปวิ่งไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นคือดีต่อการใช้กำลังของหัวใจและระบบหลอดเลือดนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับท่านควรจะต้องทำการออกกำลังกาย2แบบควบคู่กันไปด้วยแต่ลองเน้นการทำ weight training คือการ ใช้น้ำหนักหน่อยนะครับเช่นการดึงข้อ weight training ไม่ได้หมายความว่าท่านเอาน้ำหนักมาถือนะครับไม่ใช่ถือลูก weight ลูกน้ำหนักอย่างเดียวท่านทำการออกกำลังกายแบบ วิดพื้นดึงข้ออย่างนี้ก็ถือเป็น weight training มันใช้น้ำหนักจากไหนครับน้ำหนักจากตัวท่านเองนี่แหละครับตัวท่านหนักอย่างเงี้ยก็เป็นการดึงน้ำหนักของตัวเองมาใช้นะฮะ แล้วใช้กล้ามเนื้อที่ใช้เยอะๆอย่าไปใช้ machine ที่มันเน้นอยู่อย่างเดียวถ้าท่านจะเล่นแบบ machine หรือเครื่องเช่น เครื่องที่ เอาไว้ดันไหล่เนี่ย นั่งเงี้ย shoulder press คือเอาดันไหล่ก็ดันขึ้นดันลงอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับมันก็อาจจะไม่เพียงพอท่านก็อาจจะได้แค่ไหล่อย่างเดียวซึ่งไหล่มันก็เล็กนะฮะไหล่มันเล็กเมื่อเทียบกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นซึ่งมันก็จะเพิ่มน้ำหนักให้ท่านได้น้อยนะครับดังนั้นถ้าท่านเล่นแบบ machine แล้วท่านชอบแบบ machine ท่านก็ควรจะเล่นหลายๆ machine นะครับวิธีการเล่นของหลายๆ machine ก็คือเล่นมันให้ครบเลยนะอันนี้ดีที่สุดนะครับหรือถ้าท่านชอบแบบ นักเพาะกายที่เขาจะแบ่งเล่นเป็นส่วนที่ส่วนๆก็ได้เช่นวันนี้เล่นส่วนบนพรุ่งนี้เล่นส่วนล่างวันนี้เล่นแบบดันวันพรุ่งนี้เล่นแบบดึงแล้วแต่ท่านนะครับตามสบายเลยนะครับหรือถ้าท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเล่นให้ครบทุกเครื่อง1รอบอันนี้ก็โอเคนะครับผมก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆผมไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ การทำแบบนี้จะทำให้ท่านได้กล้ามเนื้อครบทุกส่วนนะครับและที่ผมบอกจะต้องออกกำลังกายควบคู่กับการทำแอโรบิกเพราะว่าการทำแอโรบิกเนี่ยมันจะทำให้เรามีสมรรถภาพทางด้านการหายใจของหัวใจของเราพวกนี้ดีขึ้นแล้วมันจะส่งผลทำให้ท่านทำ weight training ได้ดีมากขึ้นครับดีมากขึ้นถ้าท่านเล่น weight training อย่างเดียวนะท่านจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าท่านที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักให้เน้นไปทาง weight training อย่าไปเน้นทำแอโรบิกหรือวิ่งเยอะๆถ้าวิ่งมาราธอนท่านลองดูสิครับว่าผอมแน่นอนผอมทุกคนแล้วน้ำหนักมันไม่ขึ้นด้วยนะฮะว่ายน้ำเยอะๆก็ผอมแน่ๆนะครับถ้าท่านต้องการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยต้องไปเล่น weight training เท่านั้นนะฮะ ต่อมาคือการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนให้เพียงพอนะครับอาหารธรรมดาของเรานี่แหละครับนะต้องมีให้เพียงพอนะครับกินเข้าไปให้เพียงพอถ้าท่านจะกินโปรตีนเสริมก็สามารถที่จะทำได้นะฮะโปรตีนแค่ไหนที่จะสามารถเพิ่มน้ำหนักของท่านได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านออกกำลังกายแบบ weight training มากน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าท่านออกกำลังกายสม่ำเสมอ weight training ทุกๆวันอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ ทานโปรตีนนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะทานแค่ประมาณ1กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลหนึ่งก็พอท่านไม่จำเป็นจะต้องไปทานมากมายขนาดนั้นแต่ถ้าท่านเล่นกำลัง เล่นกีฬาแบบเยอะๆเนี่ยท่านก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปจนถึง2กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดที่เป็นโปรตีนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาจากโปรตีนผงเวย์โปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านกินอาหารธรรมดามันก็มีโปรตีนเช่นสเต็กเนื้อปลาเนื้อถั่วอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันก็มีโปรตีนจากพืชโปรตีนจากสัตว์พวกนี้ท่านก็กินได้นะครับ อยากแนะนำให้งดหรือลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้ท่านได้สิ่งที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อมาแทนก็คือหน้าท้องพุงไขมัน ซึ่งมันเป็นน้ำหนักซึ่งไม่มีสุขภาพนะครับ ท่านควรจะได้น้ำหนักที่มีสุขภาพคือกล้ามเนื้อนะมากกว่านะครับ ท่านทำแบบนี้ก็จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะครับ และอันที่ 3 ที่ขาดไม่ได้คือการพักผ่อนนะครับทำไมต้องพักผ่อน กล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมันจะโตขึ้นได้ มันจะพัฒนาได้ มันจะเกิดขึ้นอะไรจากอะไรครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อเป็นใยกล้ามเนื้ออยู่ด้วยกัน เวลาเราออกกำลังกายนะครับ มันก็จะต้อง นี่มีการยืดเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับ การที่มันยืดเนี่ยมันจะเกิดรอยฉีกขาดเล็กๆของกล้ามเนื้อ เป็นกล้ามเนื้อฉีกเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันจะขาดสมมุติว่านิ้วบนของผมมันขาดนะตรงนี้ขาดนะฮะ แล้วก็นิ้วก้อยข้างนี้ขาดนะฮะ การพักผ่อน การกินอาหารที่เพียงพอเนี่ยมันจะเสริมสร้างฮอร์โมนต่างๆที่ออกมาซ่อมไอ้พวกนี้นะครับ พอมันซ่อมเสร็จปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น มันจะโตขึ้นครับ แบบนี้ มันจะโตขึ้น จะมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งเราทำก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของการเพิ่มน้ำหนักนะฮะ แล้วถ้าท่านที่เป็นผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ากล้ามท่านมันไม่โตแน่ๆนะฮะ มันไม่ใช่ว่า กล้ามของผู้หญิงเนี่ยโตยากกว่าผู้ชายเยอะนะ ท่านไม่ต้องห่วงว่าท่านจะมีโอ้แขนจะล่ำเป็นแขนยักษ์หรือเปล่านะไม่เป็นแบบนั้น ที่ท่านได้มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ลีนซะมากกว่านะ มันจะต้องเล่นหนักมากๆจริงๆอ่ะท่านถึงจะกล้ามขึ้นได้นะครับในผู้หญิงและอาจจะต้อง มีการดูแลตัวเองอย่างอื่นพิเศษเพิ่มเติมถึงจะมีน้ำหนัก มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นมาได้ ดังนั้นในผู้หญิงก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนในผู้ชายเนี่ยกล้ามเนื้อมันขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ ท่านต้องหาทางกระตุ้นให้ถูกเท่านั้นเองนะฮะ เสริมให้นิดนึงแล้วกันเวลาที่ท่านออกกำลังกายแบบ weight training พวกนี้นะฮะ ถ้าท่านต้องการจะกระตุ้นให้ขนาดของกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นเนี่ย ท่านจะต้องยกน้ำหนักที่ท่านรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วสำหรับตัวท่าน ท่านยกได้ประมาณสัก 6-7 ที 6-8 ทีอะอย่างเงี้ยละกลางๆแล้วกัน 6-8 ทีต่อครั้งหนึ่งแล้วท่านจะต้องยกไม่ไหวแล้ว ถ้าท่านยังยกไปได้ 20-30 ทีเนี่ยอย่างนั้นก็เพิ่มน้ำหนักจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นเสียเวลาท่านนะฮะ เดี๋ยวท่านจะเห็นผลช้านะฮะ แต่การที่ ยกน้ำหนักแต่ละแบบเนี่ยมันก็มี เหตุผลมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป ซึ่งถ้าในอนาคตเกิดท่านสนใจก็เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันว่าสำหรับผมมันแบบไหนถึงจะได้ผลอะไรที่แตกต่างกัน เช่น บางวันทำไมผมจะยกแค่ เซตละ 3 ครั้ง 4 ครั้ง บางวันผมจะยกเซตละ 8 ครั้ง บางวันผมละเซตละ 20-30 ครั้ง บางวันผมเอาทุกอย่างมารวมกันให้หมดเลยอย่างเงี้ย หรือบางครั้งเราก็ออกกำลังกายอันโน้นอันนี้ปนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ท่านก็จะต้อง ลองดู แต่สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก ก็ลองทำแบบที่ผมว่าไปนะครับ ถามว่านานแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผล ส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าท่านออกกำลังกายแบบจริงจังจริงๆ เอามันทุกวัน แล้วก็กินโปรตีนที่เหมาะสมนะครับ ถ้าพักผ่อนให้เพียงพอ 2 อาทิตย์ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับนะถ้าเดือนหนึ่งท่านจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะครับ ผมว่าถ้าท่านทำต่อเนื่องกัน 3 เดือนไม่มีทางที่ท่านจะน้ำหนักไม่ขึ้นนะครับ มันได้แน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ท่านจะเห็นพัฒนาการของตัวเองแน่ๆนะครับ แต่ถ้าท่านทำไปวันเดียวแล้วก็ไม่ขึ้น อันนี้ไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องทำไป 2 อาทิตย์จะเริ่มเห็นผลบ้างบางอย่าง แล้วเดือนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มชัดละ 3 เดือนนี้ชัดแน่ๆ ยังไงเขาก็ต้องเจอนะครับ โอเค หวังว่านี่คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักในคนที่ผอมมากๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ